จ้าสวัสดีค่ะมื้อนี้แม่เถียนมาเบิ่งไอ้เด็กน้อยแข่งกีฬาเนาะจ้ะเนาะโรงเรียนบ้านนาจานจ้ะมาเชียร์ลูกเชียร์หลานจ้ะพี่น้องจ้ะ กำลังลงสนามจ้ะกำลังเดินขบวนมาถึงสนามพอดีจ้ะพี่น้องมารับชมนำกันเด้อจ้ะมื้อนี้มาเชียร์กีฬาเชียร์ลูกเชียร์หลานเนาะจ้ะเนาะ
แข่งขันนะคะ มี
มารับรางวัล
ของ
ไป
ที่ระลึก
ไปซอยลูกซอยหลานเนาะจ้ะลูกหลานสิคว้ารางวัลใหญ่รางวัลหลายเด้อมื้อนี้
ท่านประธานในพิธี ท่านสส
<laughs> มาชมลูกชมหลานเนาะพี่น้องจ๋า
วิภานีภูคำวงศ์นะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นเขตหนึ่ง
มา เพิ่งมาถึงกลางสนามพอดีเด้จ้ะ
รับมอบของที่ระลึกนะคะ
ลูกหลานก็ยืนตากแดดรอเวลาอยู่เนาะจ้ะเนาะ มีหลายๆหมู่บ้านจ้ะตำบลหนองแปนมาร่วมกันที่หม่องเดียวเนาะพี่น้อง มาแข่งขันกันจ้ะมื้อนี้ หลายๆโรงเรียนมาร่วมกันจ้ะเบิดตำบลหนองแปนล่ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่าแข่งกีฬาตำบลเนาะจ้ะเนาะ กีฬาตำบลมีสิบหกหมู่บ้านจ้ะพี่น้อง
และขอเรียนเชิญท่าน สุทธิกุลภูคำวงศ์
ตำบลหนองแปนมีสิบหกหมู่บ้านจ้ะ
อดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะคะ
มาแข่งขันกันจ้ะพี่น้องจ้ะ
รับมอบของที่ระลึกนะคะ
แม่เถียนก็เลยมาเชียร์ลูกเชียร์หลานเนาะจ้ะเนาะวันนี้ลูกหลานจะคว้ารางวัลไป <laughs> มาชมขบวนสวยงามจ้ะ
และขอเรียนเชิญท่านดรวินยูผิวรัตน์
มีแต่ขบวนสวยงามเลยค่ะพี่น้องจ้ะ
ผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสอาสสนะคะรับมอบของที่ระลึกนะคะ
มารับชมไปด้วยกันเด้อพี่น้อง ลูกหลานจะคว้ารางวัลไปให้มื้อเนี่ย <laughs> เพิ่งเดินมาถึงกลางสนามจ้ะ คนหลายหลายพี่น้องจ้ะ แม่เถียนเดินกล่องไว้ๆอย่าเวียนหัวเด้อพี่น้องอดสาเบิ่งให้แม่เถียนแหน่เด้อแม่เถียนเดิน
กุลนิตเป้าจันยานะคะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะคะรับมอบของที่ระลึกนะคะ
<laughs> รับชมไปนำกันเด้อจ้า เดี๋ยวจะคว้ารางวัลที่หนึ่งถ้วยทองไปฝากนะคะ <laughs> ลูกหลานก็ เพิ่งมาถึงจ้ะเพิ่งมาถึงกำลังนั่งพักผ่อนกันอยู่รอเวลาเนาะจ้ะ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ นอกจากนี้นะ
ขบวนสวยงามลูกหลานน้อย ตากแดดแล้วนั่งห่มแล้วพี่น้องจ๋า
นอกจากนี้ท่านสส
<laughs>
วิภานีภูคำวงศ์นะคะได้สนับสนุนเงินจำนวน งบประมาณจำนวน ห้าพัน บาท
เบิดตำบลหนองแปนจ้ะ
สนับ หมวกจำนวน สามสิบ แพ็คสนับสนุนเสื้อนางรำจำนวนหนึ่งร้อยตัวนะคะ
สิบหก สิบหกหมู่บ้านจ้ะพี่น้องจ๋า
และท่านสมาชิกสภา
มาแข่งขันกันเนาะจ้ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะคะท่านกุลนิตเป้าจันยานะคะก็
ขอให้ลูกหลาน ได้รางวัลกลับบ้านเด้อพี่น้องจ๋า
สนับสนุนเครื่องแต่งกายนางรำนะคะจำนวน สามพัน บาทนะคะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ
สุขๆหมานๆเนาะจ้ะเนาะ <laughs> มาให้กำลังแรงใจลูกหลานจ้ะพี่น้องจ๋ามีแต่คนสวยงามเลยจ้ะมื้อนี้ แต่งตัวสวยๆเลยวันนี้แดดฮ้อนก็แดดฮ้อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แดดก็ร้อนจ้ามื้อนี้แต่งตัวสวยๆก็แดดร้อนแล้วเหงื่อไหลไคลย้อย
เรียนท่านประธานในพิธ
ผู้ปีกครองก็มา
คณะผู้บริหารผู้มีเกียรติ
นำลูกนำหลานล่ะจ้า
คณะครูบุคลากรทางการศึกษา
วี่ให้กันอยู่นี่พี่น้องจ๋าฮ้อนแล้วฮ้อนหลาย
นักกีฬาและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
ครีเอเตอร์ <laughs> ครีเอเตอร์เจอกันนะคะ
ดิฉันนางนฤดีสุวรรณไทยสอนครูโรงเรียนบ้านนาจารย์เกาะแก้ววิทยาคาร
<laughs> ลูกหลานฮ้อนจ้าพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะ
ทำหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินพิธีเปิดการแข่งขันในครั้งนี้
ผู้ปกครองกำลังวี่ให้พัดให้แดดฮ้อนหลายจ้าพี่น้องจ๋า
ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญ
แดดฮ้อนแดดฮ้อนเนาะจ้าเนาะ แดดฮ้อนเดี๋ยวตัวเด็กน้อยเนาะแดดหลายโพดเนาะ
ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี
แดดฮ้อนเดี๋ยวตัวเด็กน้อย
ท่านวิภานีภูคำวงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เอาเลยเอาเลย <laughs>
จังหวัดขอนแก่นเขตแปด
โอ้ยแดดฮ้อนหลายจ้าพี่น้องจ๋ากว่าจะได้
ประจำณแท่นพิธีเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงาน
กว่าจะได้แข่งขันกันเนาะจ้าเนาะ
และให้เกียรติกล่าวเปิดการแข่งขันตามลำดับขอเรียนเชิญค่ะ
ท่านได้เปิดจ้ากำลังสิเปิด กำลังสิเปิดงานจ้ากำลังสิก้าวเปิดงานล่ะพี่น้องจ๋า
เคารพประธานนักกีฬาทั้งหมด ตรง
ตรงแล้วจ้า <laughs> กำลังจะเปิดงานแล้วพี่น้อง ก้าวเปิดงานแล้วจ้า มาเชียร์ลูกเชียร์หลานเอ้ยลูกหลานก็ฮ้อนแดด
และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการจัดการแข่งขัน
ฮ้อนบ่ลูกหลา เอ้ยเหียออกแต่แล้วตน ฮ้อนบ่ลูก
เข้าแถวด้านหน้าขบวนนักกีฬาขอเรียนเชิญค่ะ
<laughs> ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเราบ่ยิ้มลูกหลานก็ได้ ยิ้มสวยๆตัว แต่งตัวสวยๆแล้ว แดดฮ้อน โอ้ยขี้ ครีเอเตอร์ครีเอเตอร์ฮ้อนแดดจ้า <laughs> ใจละโอ้
และขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการชัยวัฒน์อินทแสงผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแปน
ยสาวสวยจ้าสวัสดีค่ะ ขวดรางวัลที่หนึ่งกลับบ้านเด้อลูกหลานเด้
รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแหและโรงเรียนบ้านแจ้งประธานศูนย์เครือข่ายสถานศึกษา
อ
หนองแปนในนามประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน
แดดฮ้อนเดี๋ยวตัวเด็กน้อยเนาะ แดดกำลังฮ้อนพอดีจ้าพี่น้องจ้า
กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ต่อท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญค่ะ
คุณครูก็บ่ทันได้เปิดงานอยู่จ้ากำลังสิเปิดงานแล้วจ้าพี่น้องแดดก็ฮ้อนพอแดด
เรียนท่านสจวิภาวี ภูคำวงศ์ประธานในพิธีที่เคารพ
รับชมไปด้วยกันเด้อพี่น้อง
กับผมนายชัยวัฒน์แสงผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแปน
คนก็หลายหลายจ้า
ประธานศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาที่ศึกษาหนองแปน
จักว่ามาแต่ทางใดแน่หลายคักพี่น้องจ๋า <laughs> มานำลูกนำหลานเนาะจ้าเนาะแต่ละคน
ประธานขยายโอกาสทางการศึกษา อำเภอมัญจาคีรี ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขัน
ลูกหลานมาก็ได้มานำลูกนำหลานเนาะเออสาวสวยจ้า
ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงยิ่งที่กรุณาให้เกียรติมาเปิดการแข่งขันกีฬากรีฑาโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาอำเภอมัญจาคีรีและศูนย์เครือข่ายการศึกษาที่สิบสามหนองแปนประจำปีการศึกษา
รับชมไปด้วยกันเด้อ เขียนผ้าเดินชม <laughs>
สองพันห้าร้อย หกสิ แปดหนองแกนเกมในวันนี้
วันนี้มาชมกีฬานะคะ
ในสถานการณ์ปัจจุบัน ในเรื่องของสิ่งเสพติด
ดูกีฬาเด็กๆค่ะ
ที่เป็นสิ่งที่เยาวชน ส่วนมาก ยังหลงผิด ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศชาติ
คนหลายจ้ะพี่น้องจ๋าแดดกะแดด
ทำให้
ฮ้อนกะอดทนเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามาเชียร์ลูกเชียร์หลานมานำลูกนำหลานจ้ะพี่น้อง
เยาวชนมีสุขภาพร่างกายที่อ่อนแอมีพฤติกรรมที่ ไม่พึงประสงค์สุขภาพเสื่อมโทรมนำไปสู่ปัญหาของสังคมในที่สุดจึงทำให้หน่วยงานภาครัฐและเอกชน
มารับรางวัลซอยลูกหลานต่อลูกหลานก็สิได้รางวัลกลับบ้านเยอะๆมื้อนี้ <laughs> มารับถ้วยทองเนาะจ้ะเนาะ
รวมองค์กรอันตรายที่จะนำมาถึง จึงพิจารณาในการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องและให้เกิดประโยชน์สูงสุดทุกฝ่ายโดยทั่วกัน
รับถ้วยทอง นำลูกนำหลานจ้ะพี่น้องจ้า แม่เพียนพามาเชียร์กีฬาด้วยจ้า
โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาอำเภอเบญจคีรีและศูนย์เครือข่ายการศึกษาที่ศึกษาหนองแกน
มื้อนี้ ฮ้อนหลาย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
มีสถานศึกษาทั้งหมดจำนวนสิบสอง
ฮ้อนฮ้อน
โรงเรียน ประกอบด้วยโรงเรียนบ้านน้ำหอย โรงเรียนบ้านแจ้ง โรงเรียนบ้านนาจารบ่อแก้ววิทยาคาร
คนหลายหลายพี่น้องเบิ่งดู
โรงเรียนบ้านหนองหัวช้างประชาชาติ โรงเรียนบ้านโนนสูง โรงเรียนสวัสดี
ผู้ใดก็มาเชียร์หลานไผลูกมันเนาะจ้ะเนาะเยอะแยะเลย
โรงเรียนบ้านหนองม่วงทอง โรงเรียนท่าสวรรค์
<laughs> มานำลูกนำหลานจ้ามาเชียร์กีฬาเด้อมื้อนี้หกโมงแลงพุ่นล่ะจ้าพี่น้องจ้า
ครับโรงเรียนท่าศาลาประชารังสรรค์ โรงเรียนบ้านกอก วิทยา
<laughs>
โรงเรียน หนองบัวแก้ววีระวิทยา
อันคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ
โรงเรียนบ้านโกดและโรงเรียนบ้านหนองแกนได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวจึงจัดโครงการการแข่งขันกีฬากรีฑา
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอคำว่าสวัสดีค่ะ
ต้านภัยยาเสพติดเพื่อให้เยาวชนและสังคม
คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องจ้าบ๊ายบาย